ผู้หญิงต้องมาก่อนผู้หญิงต้องมาก่อน
ขอยอดไลค์ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ฝากเพจด้วยนะคะฝากเพจด้วยนะคะ พี่ว่าไงอ่ะ
ว่าใหญ่ว่าใหญ่
โอเค
เท่าที่ผมผ่านมาผมว่าใหญ่
โอ้พี่ถามวันนี้ก็ไม่ได้ถามเรื่องรถกันแล้วล่ะทีเดียวเชียว
เรามันเหลือ
วุ่นวายอยู่กับหนูนี่แหละ
มันเหลือ
ยังไงดี
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ่ะวันนี้เรามาดูรถกันที่รัศมี Racing คลองสี่
ตอนแรกเราพามาดูรถก่อนแต่คราวนี้รถเบื่อแล้วบังเอิญมาเจอแบบสาวๆแล้วรายการเรามันเป็นรายการประเภทนี้อยู่แล้วไงผู้หญิงต้อง
มันเดินผ่านไม่ได้อะ
ไม่ผู้หญิงต้องมาก่อนผู้หญิงต้องมาก่อนใดๆทั้งสิ้นมันก็เป็นอดไม่ได้ที่เราต้องไปถามสัดส่วนน้องเขา
แล้วถืออะไรมาเนี่ย
สติ๊กเกอร์
ถือมาทำอะไร
จะขอแปะสัดส่วนน้องหน่อยแปะตรงไหนก็ได้เดี๋ยวไปดูกันโอเคไป เอ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 วันนี้มาทำอะไรฮะ
สวัสดี วันนี้มาทำอะไรมาขอยอดไลค์ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงไม่เข้ามาทำอะไรนะ
หนูมาขอยอดไลค์ค่ะ
ขอยอดไลค์
เพจนี้เลยพี่
ฝากเพจด้วยนะ
ฝากเพจด้วยนะคะ
ยังไม่ทันถามเลยขายของแล้วเอาลองดูลองดู
ไม่แต่ฝากแบบนี้คนไม่กดหรอกต้องงี้ฝากเพจด้วยนะ
ฝากเพจด้วยนะคะฝากเพจด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่า
ชื่อน้องนุ่นนะคะ
สัดส่วนนะ
36 23 35
36อุ้ยแต่แบบใหญ่มากนะ
พี่ว่าไงอ่ะ
ว่าใหญ่ว่าใหญ่
โอเค
เท่าที่ผมผ่านมาผมว่าใหญ่ อ่ะวันนี้ฮะ
ชื่อย่าค่ะ34 27 36ค่ะ
ไม่แพ้กันเลย
ก็คือเรียกว่ามาตามมาติดๆอ่ะวันนี้คือมาเรียกยอดไลค์
อย่างเดียวเลยปักหลักเลย
ปกติเรามางานแบบนี้บ่อยไหม
สนามนี้สนามแรกปกติอยู่คลองห้ามั่ง
เฮ้ย
มาถึงสนามนี้
สนามอื่นบ้างแต่มาสนามนี้ครั้งแรก
อ๋อ ด้วยลองมีคำถามอะไรมาถามหน่อยไหมคำถามในรายการเรามีไหมพอมีไหม
เรามางานรถอย่างเงี้ยแฟนเราขับรถไหมไม่ขับ
เนี่ยไง ไม่มีแฟน
ไม่ขับ
ไม่มีแฟน
โปรโมทตัวเองอีกอะ
อ่ะจริง
จริง
เอายังไปไม่เป็น
นี่พูดเรื่องจริงด้วย
ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว
เป็นไงไปไม่เป็นเลยเป็นไง
เคยคิดอยากจะลองแบบว่า
ลองรถ
มีเซ็กบนรถ ป๊อปอย่างนี้ไหม
มันก็น่าตื่นเต้นนะคะแต่มันก็จะแบบ
แต่มาตอบว่า
อย่าดีกว่า
กูไม่รู้เลยอะว่าจะเอาท่าไหนอะบนรถป๊อปอะ
รถยนต์ดีกว่าไหมรถยนต์ดีกว่าไหม
เออ
อ๋อแล้วรถยนต์มันปกติไปใหม่ไง
ไหนสาธิตดิ
เอางี้ดีกว่าเราเคยมีเซ็กอะไรที่แบบว่าเร้าใจไหมที่แบบว่าแบบโดนๆเลยอะ
บนรถเงี้ยเหรอ
ก็แล้วแต่บนรถในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยข้างทางอะไรเงี้ย
ก็มีบ้าง
เลียดิ้นก็เร้าใจแล้วพี่เลียดิ้นก็เร้าใจแล้วพี่
เลียดิ้นก็เร้าใจ
ไม่ต้องไปมีท่าไหนหรอก
แค่นั้นพอ
โอเค
คือเลียให้ดิ้นก็คือเราเร้าใจละเราอะ
นี่เขาชอบพาดโผนหรือเปล่า
ได้หมดอ่ะ
เห็นไหม
ท่าไหนที่แบบว่าเป็นท่าไม้ตายเรามีไหม
ท่าประจำตัวเลย
เออมีไหมมีไหม
ไปเรื่อยอ่ะ
มันไป <laughs> มันไปเรื่อย
เฮ้ยมันต้อง ไม่ได้มันต้องมีท่า
ท่าที่ชอบเลยท่าที่ชอบเลย
มันต้องมีท่าที่เราชอบดิ
ไม่มีตายตัว
เราอะฮะ
ชอบท่าหมา
ท่าหมานี่ดูไง
เฮ้ย
ไงเป็นไง
ท่านี้แน่นอน
ต้องจบที่ท่านี้
ต้องจบที่ท่านี้
เราอึดไหมถามจริง
โอ้โหพี่ถามวันนี้ก็ไม่ได้ถามเรื่องรถกันแล้วล่ะทีเดียวเชียว
เราอึดไหม
ไม่ไป test เลยดีกว่าได้รู้
ไป test เลย
เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวเชียว
ถือว่าของจริง
หมายถึง test รถ
test รถเหรออ๋อเพราะวันนี้มันเป็นงานรถใช่โสดป่ะตอนนี้โสดไหมครับจริงโสดไหม
โสดมาก
เรื่องจริง
เอา8 เดือนแล้ว
ฮะ
8 เดือน
8 เดือนคือโสด ตันนะตันนะตันนะ ตันนะเรานะฮะ
หนูซื้อ1แถม1นะหนูมีลูกแถมให้ด้วย
เฮ้ย ไอ้โปรเนี้ยดีนะโปรเนี้ยดีเพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อย โปร เป็นโปรที่ดีนะเอาดีๆใช่ไหม โอเคเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราเนี่ยนั่นแหละก็มาขายของให้น้องแล้วเราจะมาเลือกแปะในสัดส่วนน้องกันว่าแปะส่วนไหนเด่นที่สุดอ่ะมึงก่อนนะ
ให้ผมเลือกเหรอแปะคนเดียวใช่ไหม
ไม่มึงก็แปะฝั่งนี้ดิ
โอเค
อ่ะ
เอาแบบเห็นชัดๆเลยนะ
ผมบ้าง
ชัดแจ๋ว
คือแบบว่าว่างแล้ว
ดูเอาแล้วกัน กูใจอยู่แล้ว
แปะใหม่ไปเลยใช่ไหม
โอ้โหแน่นแล้วอ่ะ
หมดแล้ว หมด โอ๊ย
เฮ้ย อันนี้ลูกแถม
ไม่ใช่แล้วเป่าไงให้คนน่ะมากดไลค์เยอะๆเฮ้ยแต่ว่าเห็นแอบเห็นมามีรอยสักเพราะ FC เราชอบดูรอยสักขอดูนะฮะข้างหลัง เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไวมีครบทุกเกมบริการดี 24 ชั่วโมงนะฮะนี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับ7อย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับ7ครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องฝากหน่อยดีกว่ามีฝากอะไรไหมฮะ
อินสตาแกรมก็ได้ค่ะ ชายา_รูบี้สองตัว
อุ้ย
ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับนี่
ฝากเฟซบุ๊กหน่อย
ไม่พูดเยอะเปิดไม่ให้ดูเลยได้สำหรับใครที่ <laughs> สนใจนะอยากจ้างสาวๆสองท่านนี้ได้เลยติดต่อได้เลยราคาเป็นกันเองด้วย
โอ้4 ชั่วโมง 2,500 เอง
ไม่ถูกมากจริงเหรอ 2,500 เองรวมได้ไหม
5,000 ไง2 คนก็ 5,000
โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้พอหอมปากหอมคอแล้วโอเควันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มันเหลือ
เขาวุ่นวายอยู่กับหนูนี่แหละ
มันเหลือ
ยังไงดี
จบแล้วนะ
หน้าผากเลย
ขออนุญาตที เห็นอันนี้ไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไม่
โอ้ติดอ่างเนาะ
Channel นะ Channel ด้วย
เห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นหน้ากูป่ะครับจริงเห็นหน้า โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม